Sa waka sangtoa, itangka karepure sayukade, antapure sabokana, esapakawatoa, sa waka sangtoa, amunayo, pahunayo, takinayo, ancari ปฏิปันโนภะควตสาวกสังกฏุปฏิปันโนภะคะวะตสาวกสกิปโนภะวตสาวกสังโฆิปิปริปันโนภควตสาวกสังที่เป็นาวตสาวกสกตรเรุลายุคานิ